พิจารณาอยู่ เกิดแล้ว พันชาติ อาจจะตายพันชาติโอ้ยเมื่อวานสั่ง ในใจ
ครับ
เบิ่งอายุเทวดาเกิดในสวรรค์แล้วพันชาติ
ครับ
อาจตายอีกพันชาติ
ครับ
เบิ่งอายุของพรหมโลกแล้ว เกิดพันชาติปฏิตายพันชาติโอ้ยพวกที่ข้านเกิดบ่
สาธุ
โลกพระนิพพาน พระพุทธเจ้าทั้งหลายเราบ่เกิดบ่เจ็บ บ่ตาย มันมันสิเป็นตาดีบ่เกิดแก่เจ็บตายในโลกพระนิพพาน อยู่คือเรา
ครับ
มีแต่ความสุข
ครับ
มีแต่ความปีติ อิ่มอกอิ่มใจอยู่บนเท่า
สาธุ
พ่อพุทธเจ้าทั้งหลายเพิ่นจะไปสู่โลกพระนิพพาน
ครับ
ศาสนาพระนาทีก็ขอ ปฏิว่าขอเกี่ยวกันไปอีก
สาธุ
โอ้นิพพานังปรมังสุขัง
สาธุ
พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งว่าซั่นโอ้ ไปถามพระเจ้าทั้งหลายเกิดมองนั่นมองนี่ก็บ่มี ในขณะนี้คอยทำบุญที่ละเล็กละน้อย อันหลวงพี่วิไสจับให้เพิ่นนั่ง เดี๋ยวหันมีแต่ของดีพระ
สาธุ
ตัวของภูเขาอ่านั่งอยู่ นี่ ว่านั่งเลย นะอันใจนับถืออย่างแต่ว่าดีไปเมื่อ
ครับ
ดีที่ดอกนี่ไหนล่ะ
ครับ
เมื่ออื่นว่าไปกินลาบลาบที่
สาธุ อันลูกหลานมาได้หลายเป็นแต่เบิดหนีบอกครับปู
โอ้ยยังไงเนาะบ่เบิดเนาะ
บ่ เนี่ยจะว่าเออคิดหลายแต่
นับโลดเป็นยังไง
มืออื่นก็ด้วยเนาะมืออื่น
ศูนย์ศูนย์ฮอดเก้าเก้านับ
สาธุ เออหลวงปู่ก็พูดตลกไปให้ลูกหลานได้หัวเราะ นะเป็นคลายเครียด ครับ ถือว่าเป็นบุญของลูกของหลานนะครับที่ ได้มากราบนะครับได้มา ขอพรนะครับ คุณผู้หญิงก็ระวังพระสงฆ์นิดหนึ่งเด้อระวังพระสงฆ์นิดหนึ่งครับบางทีก็จะ สะดุดนะจะไปสัมผัสท่านเด้อ นะ อ่า อันนี้ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ถือว่าเราได้เห็นก็ถือว่าเป็นบุญตา นะครับ เจรจาก็เป็นบุญปากได้อุปถากก็เป็นบุญใจ นะครับ ท่านที่อยู่รอบนอกให้นั่งลงเด้อนั่งลงนะ ขอทางให้พระคุณเจ้าท่านเดินออกด้วยก็ได้ นะบางทีท่านเข้ามาแล้วไม่มีทางออกเลย เออญาติธรรมเราก็เปิดช่องทางให้พระสงฆ์ท่านด้วยเด้อ นะเปิดช่องทางให้ท่านด้วย นะครับ ถือว่าเป็นบุญนะครับเรามาร่วมบุญกันวันนี้ก็อนุโมทนาบุญด้วย นะครับอันลูกหลานซอย ซอยเสื่อนที่ดินผู้ละไลละไลเด้อผู้เมื่อนี่เออเจ้าคนผู้ละเศร้าผู้ละร้อยสองร้อย เออขอได้ดินผู้ละไลละไลเด้อเมื่อนี้เด้อ เออเจอ ดินเขาวัดนะครับ ทำลานจอดรถในลูกหลาน นะ สิ่งที่หลวงปู่ท่านได้กล่าวนะครับนะบนโลกสวรรค์โลกนิพพาน นะทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับล้วนแล้วที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นะครับอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นิพพานังปรมังสุขัง นะครับเอ่อนิพพานคือสุขที่สุดนั่นแหละเนาะเอาค่ะพอท่านไปหอนิพพานเขาก็สู่ไปสักวัน เออพระหลังซอยพระหลังสู่สักวัน นะครับส่วน พระพุทธเจ้าที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็เป็นแนวทางนะเป็นแสงเทียนที่จะนำทางให้พวกเรา นะครับได้ไปสู่ เส้นทางแห่ง ความสุข นะครับ นั่นก็คือความว่างเปล่าความสุขคือความว่างเปล่า คือความที่ ไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้นนะก็จะมีสุข ครับ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนเด้อนะครับที่ ได้สละทรัพย์ภายนอกสู่ทรัพย์ภายในวันนี้ นะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ
เอ๊ะ แม่บอกให้ก็บอกว่าได้ลูกขนาดแน่ แน่ ต้นไหม
โชคดีที่มาวันนี้นะได้เจอหลวงปู่ ถ้ามาเมื่อวานก็ไม่ได้เจอ นะถ้ามาพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เจออีกเลย <laughs> ก็ ถือว่าวันนี้เรามาแล้วได้เห็นหลวงปู่ก็ถือว่า เป็นบุญของลูกหลานจริงๆนะครับเนาะ เป็นบุญของลูกของหลานนะครับ ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับที่พวกเราได้มา ร่วมกันแสดงพลังต่ออายุพระพุทธศาสนาออกไป นะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยครับ